นอนไม่หลับเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ และเมื่อไหร่ควรจะมาพบแพทย์ หมอดารากุลค่ะ เชี่ยวชาญด้านสมองและเวชศาสตร์การนอนหลับ การนอนไม่หลับนะคะ เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของประชากรทั่วไป ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุหลักๆมาจาก สาม อย่างค่ะ ข้อหนึ่งคือโรคทางกายนะคะ เช่นการปวดบางอย่าง เช่นปวดหลัง โรคสมองเสื่อมนะคะ โรคกรนหยุดหายใจขณะหลับค่ะ อันที่สองคือทางใจค่ะ อาจจะมีความกังวลนะคะ มีความเครียด ตั้งแต่เครียดธรรมดาไปจนถึงอาการเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ เช่น แสงสว่างเกินไป เสียงดังเกินไป หรือว่าการพฤติกรรมที่ไม่ดี เช่น ดูทีวีหรือดูโทรศัพท์ก่อนนอนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีการนอนไม่หลับเกิน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เกิดเป็นเวลาเกิน สาม เดือน ควรจะมาพบแพทย์นะคะ หรือว่าใครที่มีอาการน้อยกว่านี้ แต่ว่าเริ่มมีผลทางจิตใจ ทางร่างกาย การเรียน หรือว่าการทำงานค่ะ ก็ควรจะมาพบแพทย์ ที่เรานะคะ คลินิกคุณภาพการนอนหลับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ พร้อมที่จะดูแลและก็รักษาอย่างตรงจุดเพื่อให้คุณภาพการนอนดีขึ้นค่ะ